สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคมรายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในสังคมและสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่วแม้ว่าทุกวันนี้จะมีการเตือนภัยหรือบอกกล่าววิธีต่างๆที่เหล่ามิจฉาชีพใช้นำมาหลอกลวงเราแต่ก็ดูเหมือนว่ามิจฉาชีพจะไม่หยุดหย่อนที่จะคิดหาวิธีใหม่ๆนำมาหลอกลวงให้เราต้องตกเป็นเหยื่ออย่างที่แรกกลที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ล้วนแล้วแต่คาดไม่ถึงจริงๆค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะร้านเอแจการไฟฟ้าค่ะ
สวัสดีครับที่อู่มีแบตแบบแห้งไหมครับ
แสบจริงๆแกล้งโทรสั่งซื้อแบตเตอรี่รถยนต์มูลค่าร่วม10,000 บาทแล้วให้ไปส่งพร้อมเก็บเงินปลายทางแต่พอไปถึงกลับไม่อยู่สั่งให้ฝากของไว้แล้วให้ไปเก็บเงินที่อู่ซ่อมรถเด็กส่งของหลงกลเมื่อไปเก็บเงินแล้วอู่ซ่อมรถไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
พี่ครับช่างเลิศอยู่หรือเปล่าครับ
ช่างเลิศไหนไม่มีนะชื่อเนี้ย
ก็เมื่อกี้พี่ผมคุยกับเขาเขาให้มาเก็บตังค่าแบตเตอรี่7,800ที่เนี่ยครับ
ไม่มีช่างเลิศไม่มีชื่อนี้อะช่างที่นี่ไม่มี
นักศึกษาที่นิยมใช้ของแบรนด์เนมพกของมีค่าให้ระวังนักศึกษาด้วยกันเพราะนั่นอาจไม่ใช่นักศึกษาตัวจริงแค่แต่งตัวเนียนเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยพอสบโอกาสที่เผลอแล้วฉกทรัพย์ พ่อค้าแม่ค้าที่ชอบเก็บของมีค่าไว้ใต้โต๊ะขนาดขายของต้องระวังช่วงตามเล่พาไปตามเล่กับแม่ค้าที่เคยโดนมิจฉาชีพใช้เล่หลอกมุดไปหาของใต้โต๊ะที่ไหนได้มันคว้าเอาของแม่ค้าติดมือไปจนหมด เมื่อใดที่มีพลังความเพียรการงานไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็สามารถสำเร็จได้โดยง่ายดังคำพ่อสอนค่ะ
การทำงานใดๆไม่ว่าเล็กใหญ่ง่ายยาก ถ้าย่อหย่อนจากความเพียรแล้วยากที่จะสำเร็จเรียบร้อยทันเวลาและเมื่อใดพลังของความเพียรนี้เกิดขึ้นเมื่อนั้นการงานทั้งหลายก็จะสำเร็จได้โดยง่ายและรวดเร็ว ความประทับใจเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ ตรงกับตัวเรามากนะครับแล้วก็เราได้มาใช้ก็คือว่าความเพียรพยายามเนี่ยมันสามารถผ่านอุปสรรคไปได้จริงๆถ้าหากการทำงานหรือว่าอาชีพที่เราทำทุกวันเนี่ยถ้าเราทำโดยไม่มีจุดมุ่งหมายหรือไม่มีเป้าหมายเราก็จะทำเหมือนกับก้าวอยู่กับที่แต่วันใดที่เราทำด้วยความพยายามทำให้อย่างเต็มที่ถึงแม้จะเจออุปสรรคบ้างเจอทางคดทางเคี้ยวบ้างแต่ถ้าเรา ตั้งสติให้ดีและผ่านอุปสรรคนั้นไปได้เราก็จะสำเร็จในเป้าหมายในชีวิตที่เราตั้งเป้าเอาไว้ผมเนี่ย เป็นนักกีฬานะครับหลังจากที่ผมเป็นนักกีฬาแล้วผมก็เคยไปชกต่างประเทศในโอลิมปิกแพ้มาหลายครั้งแล้วก็เคยท้อแท้ในชีวิตในการทำงานในการเป็นนักกีฬา นะครับก็ได้พระราชดำรัสในข้อนี้ครับที่มาใช้มาประยุกต์ใช้ตัวเองก็คือว่า ถ้าวันหนึ่ง เราไม่มีความเพียรไม่มีความพยายาม เป้าหมายในชีวิตที่เราตั้งไว้คงไม่ถึงแน่นอนถ้าเรามองแล้วมาใช้กับตัวเองว่าเราต้องมีความพยายามมากยิ่งขึ้น ต้องมีความเพียรมีความอดทนมีความต่อสู้มีความรับผิดชอบให้มากขึ้น ทำทุกวันให้มันดีอย่าไปมองถึงอนาคตแต่มองวันนี้ให้ดีก่อนค่อยๆทำทีละก้าวทีละก้าวเหมือนการเดินก้าวขึ้นบันไดจะถึงจุดมุ่งหมายของชีวิตเองนะครับ
โชเล่เรื่องแรกในวันนี้ สมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อเจ้าของร้านไม่คาดคิดว่าลูกค้าที่โทรเข้ามาสั่งซื้อแบตเตอรี่รถยนต์จะกลายเป็นมิจฉาชีพมาหลอก บอกว่าให้ไปส่งของถึงที่แล้วไปรับเงินสดที่นั่น เมื่อไปถึงก็ไม่พบใคร บอกเพียงแค่ว่าให้ฝากของเอาไว้ แล้วให้ไปเก็บเงินที่อู่ซ่อมรถ เด็กส่งของหลงกลไปเก็บเงินแล้วไม่ได้ พอย้อนกลับจะมาเอาแบตเตอรี่อีกที กลับหายแบบไร้ร่องรอยแล้วค่ะ
โชเล่นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับอู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งครับ ที่มีมิจฉาชีพโทรเข้ามาทำทีขอซื้ออะไหล่รถยนต์ แล้วสั่งให้นำไปส่งให้ทั้งที่ไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อน ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะร้านเอแจ็คการไฟฟ้าค่ะ
สวัสดีครับที่อู่มีแบตแบบแห้งไหมครับ
มีค่ะจะเอารุ่นไหนคะ
ดีเลยครับงั้นผมขอรุ่น 105D31 แบบแห้ง2ลูกแล้วก็ D601 double lead แบบแห้ง2ลูกนะครับ
โอเคค่ะ ตกลงจะเอาแบต 105D 31R 2 ลูกนะคะ แล้วก็ D60L double lead 2 ลูกนะคะ ถ้าเธอลูกเก่าด้วยก็ประมาณ 7,800 บาทนะคะ
ครับครับรบกวนเอามาส่งให้หน่อยนะครับตรงแยกราชวัตรอ่ะแล้วก็มารับเงินสดที่นี่เลย รบกวนเขียนบิลมาให้ผมด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
สิ้นการสนทนาเจ้าของอู่ให้เด็กในร้านเตรียมแบตเตอรี่เพื่อที่จะไปส่งของให้ลูกค้าที่โทรมาสั่ง แต่ก็ยังส่งของให้ไม่ได้ทันทีเพราะงานที่อู่ค่อนข้างยุ่ง ทำให้ลูกค้าที่โทรเข้ามาสั่งของเมื่อสักครู่โทรเข้ามาเร่งให้ไปส่งของ
ยังค่ะ เดี๋ยวรอหน่อยนะคะ งานยุ่งมาก อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
เจ้าของอู่ให้ลูกน้องไปส่งของตามสถานที่ที่ลูกค้านัดหมายไว้ แต่เมื่อไปถึงกลับไม่เจอเขาจึงโทรหาลูกค้า
ฮัลโหลครับพี่อยู่ที่ไหนครับเอาของมาส่งแล้วครับผม
ครับน้อง พอดีตอนนี้ พี่ออกมาทำธุระอยู่ข้างนอกอะครับ ฝากไปร้านข้างๆแล้วบอกว่าเดี๋ยวมีคนมารับครับ แล้วน้องก็ไปเก็บตังค์กับร้านเปียกยนต์ได้เลย
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับ ลุงครับโทษนะครับเดี๋ยวฝากของไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวมีคนมาเอานะครับผม
เก็บไว้ตรงนั้นเลยครับ
ด้วยความที่รู้จักมักคุ้นกับอู่เปียกยนต์อยู่แล้ว จึงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา จึงฝากของไว้ที่ร้านค้าแล้วรีบขี่รถจักรยานยนต์ไปที่อู่เปียกยนต์ซึ่งอยู่ไกลจากร้านค้าพอสมควร แต่เมื่อไปถึงที่อู่กลับบอกว่าไม่รู้เรื่องและไม่เคยรู้จักกับบุคคลนี้มาก่อน
พี่ครับช่างเลิศอยู่หรือเปล่าครับ
ช่างเลิศไหนไม่มีนะชื่อนี้
ก็เมื่อกี้พี่ผมคุยกับเขาเขาให้มาเก็บตังค่าแบตเตอรี่7,800ที่เนี่ยครับ
ไม่มีช่างเลิศไม่มีชื่อนี้อะช่างที่นี่ไม่มี
จะเหลือหรือครับ แบตเตอรี่รถยนต์ 4 ก้อนราคา 7,800 บาทที่ฝากไว้ที่ร้านค้าเมื่อกี้ พอกลับไปดูที่ร้านก็ไม่อยู่แล้วจริงๆ พอสอบถามเจ้าของร้านค้าบอกว่า มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาเอาไปแล้วหลังจากที่มาฝากไว้ได้ไม่นาน
ผมเอาของฝากไว้ครับ
โชเล่เรื่องที่2เป็นภัยใกล้ตัวของเหล่านักศึกษาเมื่อโจรสองสามีภรรยาลงทุนซื้อชุดนักศึกษาแล้วทำเนียนปลอมตัวเข้าไปเป็นนักศึกษาปะปนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วกวาดสายตามองหากระเป๋าหรูแบรนด์เนมและของมีค่าที่นักศึกษาตัวจริงไม่ทันระมัดระวังตัวเพราะคิดว่าในสถานศึกษาจะไม่มีภัยอันตรายอะไรแต่เมื่อถูกฉกทรัพย์สินไปแล้วกลับคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้จะมาเตือนน้องๆนักศึกษาที่ชอบใช้ของราคาแพงอย่างกระเป๋าแบรนด์เนมโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน เพราะถึงจะอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยที่น่าจะเป็นสถานที่ปลอดภัยแต่ยังไม่วายต้องเจอเล่โจร สองสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้เป็นนักศึกษานะครับแต่สวมรอยเอาชุดนักศึกษามาแต่งแค่เปลี่ยนกระดุมมหาวิทยาลัยต่างๆทั้งของภาครัฐและเอกชนก็ดูเนียนพร้อมเข้าไปก่อเหตุ พฤติกรรมก็อย่างที่เห็นฝ่ายหญิงเที่ยวซุ่มๆมองๆเดินสำรวจตามโต๊ะมานั่งซุ้มอาคารเรียน โรงอาหาร หอประชุมและห้องน้ำ ใครอย่าได้เผลอเชียวล่ะครับไม่งั้นจะเจอเข้าแบบนี้ ไม่ทันแล้วล่ะครับ พอมันคว้าได้มันกระโดดขึ้นรถหนีไปไวอย่างกับลิงลมแล้วแบบนี้จะจับมือใครดมล่ะครับ
มีการหยิบกระเป๋าไป แล้วก็นำซึ่งดูจากกล้องวงจรปิด นำออกไปด้านหลังกำแพงของมหาลัยแล้วไปเก็บไว้ในรถก่อนนะครับเมื่อของไปเก็บไว้แล้วเนี่ยก็ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ออกเข้ามุมเดียวหากเป็นแบรนด์เนม นะครับเขาก็จะเอาไปขายต่อ ตามร้านมือสองบ้าง ถ้าได้โทรศัพท์ยี่ห้อแพงๆที่พอขายได้ก็จะไปขายตามร้านโทรศัพท์ขายลักษณะเป็นมือสอง
พึงคิดว่าภัยอยู่ใกล้ตัวเราเสมอยิ่งใช้ข้าวของราคาแพงยิ่งล่อตาล่อใจโจรก็ยิ่งต้องรู้จักวิธีระมัดระวังตัวและทรัพย์สินกันให้มากเป็นพิเศษนะครับ
ภัยของพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่มักจะมาจากลูกค้านะคะซึ่งไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าคนไหนไม่ได้ประสงค์จะมาซื้อของเพียงอย่างเดียวเพราะลูกค้าที่เป็นมิจฉาชีพมักจะมีเล่ห์ลวงในการดึงความสนใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าเกิดความสับสน
เหตุการณ์ก็เริ่มต้นเขาก็เข้ามาซื้อทำทีว่ามาซื้อของทานเขาซื้อน้ำ3 คนแล้วเสร็จแล้วเขาก็ซื้อแล้วก็ชวนป้าคุยว่าน้ำนู้นทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เสร็จแล้วอีกคนนึงเขาก็แกล้งทำตังตกจะแกล้งหรือเจตนายังไงนี่ป้าไม่ทราบนะเพราะว่าเขา ก้มลงไปเก็บแล้วเสร็จแล้วเขาก็เก็บนานอีก2 คนเขาก็คุยอยู่กับป้าแล้วป้าถามบอกอ้าวเก็บตังค์ได้ยังเขาก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ก้มลงไปหาตังค์เขาอย่างเดิม เสร็จแล้วเขาก็คุยไปคุยมาพอเขาล้วงไปเสร็จแล้วเขาก็ไปโดยที่ป้าไม่รู้ว่าคือกระเป๋าถูกล้วงมารู้อีกทีตอนเกือบเที่ยงแล้ว
กล้องวงจรปิดของตลาดต่อการค้าจังหวัดสกลนครสามารถบันทึกภาพขณะมิจฉาชีพก้มลงไปหยิบทรัพย์สินของแม่ค้าโดยมีมิจฉาชีพอีก4คนคอยยืนบังและให้มิจฉาชีพอีก1คนคอยซื้อของฝั่งตรงข้ามเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมมิจฉาชีพแบบนี้ยังคงมีอยู่ในสังคมไทย ตามแรกวันนี้เราจะไปลองสอบถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกันค่ะว่าพวกเขาเคยพบเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้หรือยัง
เคยค่ะเคยได้ยินค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเป็นแม่ค้าด้วยกันที่เขาโดนนะคะเพราะส่วนใหญ่แม่ค้าจะลืมกระเป๋าตังค์หรือเผลอลืมเอากระเป๋าของตัวเองไว้ใต้ร้านอย่างเงี้ยโดยพวกนี้จะมาเยอะๆมากันในช่วงที่แบบชุลมุนลูกค้าหน้าร้านเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนแบบล้วงเข้ามาโดยที่เราแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่ไม่เคยได้ยินแต่ไม่เคยเจอนะเคยเจอแบบประเภทแบบว่า แกล้งแบบทำเงินทอนเงี้ยว่าเอาเงินมาก่อนเดี๋ยวก็เอาเงินทอนมาก่อนแล้วค่อยเอาแบงค์พันมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เคยค่ะที่เนี่ยมีบ่อยมากเลยเมื่อก่อนยิ่งบ่อย เมื่อก่อนนะเยอะเลย แล้วไม่กี่วันนี้ก็มีมา
ตอนพี่ก็นี่เลยคาดเอวไปเลยคือก่อนนั้นเคยครั้งหนึ่งเหมือนว่าจะเข้ามาฉก เขาเห็นว่าพี่เราก้มอยู่ข้างล่างเขาก็นึกว่าไม่มีคนเขาก็เดินมาแล้วเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมจะมาซื้อทำไมต้องเดินอ้อมมาถึงเตาอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนหลังก็เลยไม่ได้ละก็เลยคาดก็เอว
เราไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไว้ข้างล่างส่วนใหญ่เราจะใช้คาดเอวเอา เพื่อเป็นการป้องกันในระดับหนึ่ง
เราก็คอยดู ว่าเราจะเก็บของตรงไหนคือเรามีประสบการณ์เราเคยรู้แล้วเราก็ไม่เก็บตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนที่เก็บตามเอวที่เป็นสะพายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกระเป๋าสะพายหรือไม่อะไรเพราะว่าอยู่อย่างนี้มันไม่มีที่เก็บอ่ะ
อย่างไรก็ตามก็ต้องเตือนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าให้เก็บทรัพย์สินเอาไว้กับตัวเองถึงจะดีที่สุดหรือหาที่เก็บที่มิดชิดไม่ให้มิจฉาชีพสามารถฉกทรัพย์สินของเราไปได้อย่างง่ายดาย
ทุกเล่ห์กลที่นำเสนอในรายการมีหลากหลายรูปแบบและปรับเปลี่ยนวิธีการอยู่เสมอๆเราทุกคนในสังคมจึงต้องช่วยกันสอดส่องดูแลหากเห็นเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลควรที่จะมีการเตือนภัยและเฝ้าระวังไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างรุนแรงหรือไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นซ้ำกับผู้อื่นค่ะ ทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคมค่ะติดตามชมรายการได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทาง Spring News TV Digital ช่อง 19 และคุณผู้ชมทางบ้านสามารถส่งเรื่องราวสารพัดเล่ห์กลมาร่วมในรายการได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ ฝึกปฏิบัติตนให้มีคุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับทุกคนตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขสวัสดีค่ะ
คุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับทุกคนนั้นที่สำคัญได้แก่ความรู้จักผิดชอบชั่วดีความละอายชั่วกลัวบาปความซื่อสัตย์สุจริตทั้งในความคิดและการกระทำความไม่เห็นแก่ตัวไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นความไม่มักง่ายหยาบคายกับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเป็นพิเศษคือความขยันหมั่นเพียร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะร้านเอแจ็คการไฟฟ้าค่ะ
ที่อู่มีแบตแบบแห้งไหมครับ
พี่อยู่ที่ไหนครับเอาของมาส่งแล้วครับผม
พอดีตอนนี้ พี่ออกมาทำธุระอยู่ข้างนอกครับ ฝากไปร้านข้างๆแล้วบอกว่าเดี๋ยวมีคนมารับครับ แล้วน้องก็ไปเก็บตังค์กับร้านเปียกยนต์ได้เลย
พี่ครับช่างเลิศอยู่หรือเปล่าครับ
ช่างเลิศไหนไม่มีนะ
ก็เมื่อกี้พี่ผมคุยกับเขาเขาให้มาเก็บตังค่าแบตเตอรี่ 7,800 ที่เนี่ยครับ
ไม่มีช่างเลิศไม่มีชื่อนี้ช่างที่นี่ไม่มี